สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาสาธิตในส่วนของการใช้เจลนวดหน้ากับช้อนทองนะคะ ตัวช้อนทองที่เอ่อส่วนใหญ่อะค่ะ เราจะเอามาทำทรีทเมนต์หน้าเป็นลักษณะของ cold process ก็คือว่าเอ่อตัวช้อนทองนี่เอาไปเอ่อแช่ช่องฟรีซให้เย็นหรือเอาไปแช่ตู้เย็น ก็คืออุณหภูมิที่ต่ำในตู้เย็นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาใช้คู่กันกับตัวเจลทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราจะมีเจลทรีทเมนต์อยู่ทั้งหมด เก้า เก้า สูตรด้วยกันนะคะ ก็ใครเอ่อสนใจสูตรไหนอะค่ะ สามารถเข้าไปตามในรายละเอียดเอ่อแต่ละสูตรอะค่ะ ในเพจก็ได้หรือในช่องทางอื่นๆนะคะ ที่เราจำหน่ายอยู่ทั้งในเอ่อ เอ่อแอปส้ม แอปสีฟ้า หรือทักมาใน ไลน์ ก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะยกเจ้าตัว เอ่อ วิตซีค่ะ เป็นวิตามินซีเจลขึ้นมาสาธิตให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวกับคอลลาเจนเจลค่ะ ซึ่งเจลของเรานะคะ สามารถที่จะนำมา mix รวมกันได้ เอ่อ หรือใครอยากจะใช้เดี่ยวๆก็ได้นะคะ ทั้งหมด เก้า สูตร หรือใครจะเอามารวมๆกันเป็น สาม สูตร อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละที่ว่าจะเอ่อสร้างสรรค์หรือจะสร้างโปรแกรมในการเอ่อบำรุงผิวขึ้นมาแบบไหนนะคะ วิธีก็คือว่าเราก็กดเจลลงมานะคะ แบ่งลงมาใส่ภาชนะแล้วเราก็เอ่อทาไปทั่วใบหน้า แบบนี้เลยนะคะ ให้ให้ชุ่มๆทั้งใบหน้าเลยเนาะ ความหนาของเจล ความบางอ่ะ อันนี้ไม่ได้มีกฎตายตัว แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าในเอ่อคอร์สที่เราเซตไว้เนี่ย เราต้องการเอ่อนวดผิวหน้าลูกค้าเนี่ยนานขนาดไหนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณอยู่ที่ สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบ นาที หรือถ้าใครมีอย่างอื่นเสริมขึ้นมานอกจากการใช้ช้อนหรือจะใช้มือก่อนกดจุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาไปปรับใช้ด้วยการเพิ่มตัวเนื้อเจลมา แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ เราเซตกันเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า กรัมตัวเจลที่เอ่อทาพอกลงไปบนผิวนะคะ ให้มันแบบว่าดูหนาแต่ก็ไม่หนามาก ไม่ถึงขนาดว่าเจลไหลลงมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรวิตซีกับคอลลาเจนที่เอามาผสมกันนะคะ ก็ตัวสูตรเขาสามารถที่จะ blend รวมกันได้โดยที่ไม่ทำให้เอ่อตัวสูตรเนี่ย ตัวเนื้อเจลของเขาเนี่ย เอ่อผิดปกติหรือเหลวไปแต่อย่างไรนะคะ เพียงแค่ว่าทุกคนก็คงน่าจะต้องแบบว่าไปเซตเอาเองว่าจะรวมกันยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเอ่อนวดผิวหน้านะคะ ด้วยการใช้ช้อนทองกับเจลเราแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็เริ่มจากส่วนแรกของเราเลยค่ะ ก็คือส่วนที่เป็นตัวช่วงเหนียงเหนียงของเราใต้คางก่อนนะนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นลักษณะของ guideline ให้นะคะ ซึ่งเอ่อบางที่หรือ therapist บางท่านอย่างเงี้ย ก็เอ่อมีเทคนิค มี trick มีเอ่อความรู้ความสามารถในการที่จะใช้อยู่แล้วในแต่ละโปรแกรมมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น basic ของการนวดเพื่อผิวหน้ากระจ่างใส ก็จะเป็นวิตซีกับคอลลาเจนรวมกันนะคะ แล้วก็ตัวช้อนตัวนี้เราเอาไปแช่ช่อง freeze เลยให้มันให้มันเย็นนะคะ ผลพลอยได้ก็คือว่ารูขุมขนก็จะดูกระชับขึ้น ซึ่งนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเร็วนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราเราเอ่อนวดช่วงประมาณเหนียงใต้ใต้คาง ตอนนี้เราก็จะขึ้นมาที่เอ่อประมาณช่วงคางนะคะ แล้วก็ลากกันไปจนถึงแบบว่าติ่งหู ถึงประมาณช่วงติ่งหูของเราแบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะทำแบบเนี้ยจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะประมาณสิบถึงยี่สิบครั้ง อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ อ่ะ อันนี้มาอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมุมปาก แล้วก็ลากย้อนขึ้นไปที่ประมาณแก้ม ก็คือสูงขึ้นมาหน่อยแหละ จากมุมปากนะคะ แล้วก็ไปที่หูแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะรันคลิปเร็วนิดหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในแต่ละจุดนะ แล้วก็มาปาดทางด้านข้างๆเก็บ ก็คือมุมปาก แล้วก็ช้อนในช่วงของเหนียง ทีละข้าง อันนี้เราก็จะยกขึ้นไปทีละข้าง ทีละข้าง ถามว่า เออระดับของการให้ผลเห็นผลมันขนาดไหนอ่ะ ก็ระดับหนึ่งค่ะ ช่วยให้ผิวดูรู้สึกว่ากระชับเนาะ ความเย็นก็จะทำให้ผิวดูกระชับขึ้น คือถ้าทำบ่อยๆอะค่ะ หน้าเราก็จะขุมขน รูขุมขนก็จะแลดูกระชับขึ้นนะคะ อ่ะ ทำแบบนี้สองข้างนะคะ แล้วเราก็จะมาเก็บที่มุมปาก แล้วก็ไล่ขึ้นมา ไม่มีอะไรเลยค่ะ การใช้เอ่อช้อนทองนวดหน้า ไปให้นอนทำให้นี่สบายเลย แบบนี้นะคะ สองข้างค่ะ สังเกตว่าเนื้อเจลเนี่ย ไม่ได้ซึมไปในทันที อันนี้ อันนี้ก็ต้องขอบอกว่าขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใช้ด้วย อ่ะ อันนี้อีกจุดหนึ่งก็จุดช่วงบริเวณ เอ่อ บนริมฝีปาก ตรงที่เป็นเอ่อรอยสามเหลี่ยม ที่เป็นร่องจมูกลงมานะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ค่อยเก็บเก็บไป แบบนี้อืม นะคะแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ค่อยๆไล่ขึ้นไปที่ด้านบนแหละอ่ะมาที่ช่วงนี้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ครึ่งหน้าเหมือนกันค่ะทำข้างหนึ่ง สิบถึงยี่สิบ ครั้งแล้วก็สลับมาเป็นอีกข้างหนึ่งนะคะเนี่ยคือปริมาณเจลเนี่ยเราทำไปได้เรื่อยๆคือถ้าทำจริงๆมันจะใช้เวลาประมาณอยู่ที่ประมาณสิบห้านาทีนะคะโดยที่ไม่ต้องมาเอ่อเติมเจลเติมอะไรเลยถ้าถ้าจะให้ ถ้าจะให้ประมาณการของตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ว่าใช้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบางคนถ้าใช้น้อยอ่ะเจลมันก็จะซึม แต่บางคนก็จะต้องการที่จะต้องให้นวดนวดนวดไปแล้วเจลซึมไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่าเออเจลบำรุงผิวตัวเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องล้างออกค่ะมันเป็นเจลบำรุงผิวที่สามารถที่จะทาให้ซึมไปได้เลยก็ได้ นะคะ นี่แล้วก็เก็บด้านข้างเหนียงด้านข้างค่ะ ทีละข้างทีละข้างแบบนี้ นี่นะคะ อ่ะในส่วนต่อไปก็จะขึ้นมา บริเวณตาและ เป็นที่จมูกก่อนช่วงปีกจมูกนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ อันนี้เป็นส่วนของตานะคะเราก็จะใช้ช้อนตัวช้อนเนี่ยค่ะที่เป็นตัว curve ของช้อนเนี่ย เอ่อกดลงไป แปะลงไปก็ได้ค่ะใช้คำว่าแปะอย่าไปกดแรง ไปสักประมาณ ยี่สิบวินาที เพื่อให้เอ่อบริเวณคือบริเวณตาของเราเนี่ยมันก็จะมีรอยเอ่อในรอยแบบรอยหมีแพนด้าเนี่ยค่ะรอยคล้ำใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเย็นช่วยได้นะคะช่วยทำให้มันดีขึ้น ให้มันดูดีขึ้นได้ แต่หายไม่หายอันเนี้ยอยู่ที่สภาพของผิวของแต่ละคนด้วย นะคะอ่ะอันนี้เราก็จะมาช่วงบริเวณใต้ตาทำคล้ายๆกับตัวแก้มเลยค่ะก็คือลากจากใต้ตามาจนถึง ตีนกา แล้วก็ขึ้นไปจนถึงหน้าผากเลย นี่นะคะ มาแล้วก็เราก็จะมาในส่วนของบริเวณขึ้นมาที่หน้าผากก็ไล่มาที่ตั้งแต่สันจมูกเลยค่ะ ขึ้นมาลากขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็บริเวณหัวคิ้วด้านบนของคิ้วนะคะ อันนี้ก็จะมี ก็ตรงนี้ก็จะให้ความรู้สึกผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ตรงหน้าผากตรงช่วงนี้ก็จะมีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอยย่นใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เจ้าตัวช้อนเนี่ยแหละค่ะ นวดขึ้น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 ไปดึงขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็บริเวณเอ่อหน้าผากส่วนบนด้านบนสุด ลงมาจนถึงขมับ แบบนี้นะคะ จำนวนกี่ครั้งแล้วแต่เราจะเซตได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ลากมาอีก หู ด้านหลังหูไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ